ห้า ข้อที่เป็นทั้งประวัติศาสตร์และข้อสันนิษฐานที่สำคัญเกี่ยวกับการจมของเรือไททานิค เมื่อพูดถึงโศกนาฏกรรมทางทะเลที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มีเรื่องราวใดที่โด่งดังไปกว่าการจมของเรือไททานิค ในค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง การเดินทางที่ควรจะเป็นการเดินเรืออันหรูหราและปลอดภัยที่สุด กลับกลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่พรากชีวิตของผู้โดยสารไปมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน นอกจากข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้แล้ว การจมของไททานิคยังเต็มไปด้วยข้อสันนิษฐาน ข้อถกเถียง และทฤษฎีต่างๆที่ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงจนปัจจุบัน ในวันนี้จะไปสำรวจ ห้า ข้อที่เป็นทั้งประวัติศาสตร์ และข้อสันนิษฐานที่สำคัญเกี่ยวกับการจมของเรือไททานิคที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง ไททานิค ตำนานเรือที่ไม่มีวันจม และโศกนาฏกรรมที่โลกไม่ลืม อาร์ เอ็ม เอส Titanic เป็นเรือเดินสมุทรสุดหรูของ White Star Line ออกแบบโดยโทมัส แอนดรูส ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและโครงสร้างแข็งแกร่ง ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือที่ไม่มีวันจม เนื่องจากมีห้องกันน้ำ สิบหก ห้อง ที่ช่วยให้เรือยังแล่นต่อได้แม้เสียหายบางส่วน อย่างไรก็ตาม ความมั่นใจเกินไปทำให้มาตรการความปลอดภัยนั้นถูกมองข้าม เช่นจำนวนเรือชูชีพที่มีเพียงครึ่งหนึ่งของผู้โดยสารทั้งหมด แม้ว่าไททานิคจะเป็นเรือที่มีโครงสร้างล้ำยุค แต่ก็มีข้อบกพร่องหลายประการที่ถูกมองข้าม อย่างเช่นห้องกันน้ำที่รองรับได้เพียงแค่สี่ห้อง หากเกินกว่านั้นเรือก็จะจม หมุดยึดโครงสร้างเปราะบางในอุณหภูมิต่ำทำให้เกิดรอยรั่วรุนแรง หรือระบบสื่อสารไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็งจากเรือลำอื่น ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ไททานิคแล่นเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ และได้รับคำเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็ง แต่ไม่ได้ดำเนินมาตรการป้องกันที่เพียงพอ ทำให้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที เรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง แล้วก็ทำให้น้ำทะลักเข้าเรืออย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีเรือชูชีพไม่เพียงพอและกระบวนการอพยพ ขาดการจัดการที่ดีมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่ เจ็ดร้อยหก คนจากผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด สองพันสองร้อย คน ส่วนที่เหลือเสียชีวิตจากการจมน้ำและภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ เพราะน้ำทะเลนั้นเย็นจัด สอง การชนกับภูเขาน้ำแข็ง เป็นอุบัติเหตุหรือความผิดพลาด เหตุการณ์ที่เรือไททานิคชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งในวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุทางทะเลที่ร้ายแรงที่สุด หลายคนมองว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เลี่ยงไม่ได้ แต่หากพิจารณาปัจจัยต่างๆ จะพบว่าการละเลยคำเตือนและการตัดสินใจผิดพลาด มีส่วนทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น ก่อนเกิดเหตุมีหลายเรือรวมถึง เอส เอส Californian ส่งสัญญาณเตือนว่ามีภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า แต่เจ้าหน้าที่ประจำวิทยุของไททานิคมุ่งเน้นไปที่การส่งข้อความส่วนตัวของผู้โดยสาร ทำให้คำเตือนเหล่านี้ถูกมองข้ามไป กัปตันเอ็ดเวิร์ดสมิธยังคงให้เรือแล่นด้วยความเร็วสูงสุดที่ ยี่สิบสองจุดห้า นอต หรือ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะทราบถึงอันตราย เหตุผลเบื้องหลังอาจเป็นเพราะต้องการให้เรือถึงนิวยอร์กตามกำหนดเพื่อเสริมภาพลักษณ์ของ White Star Line แต่การเดินเรือด้วยความเร็วนี้ทำให้ลูกเรือมีเวลาน้อยในการตอบสนองต่ออุปสรรคที่อยู่ข้างหน้า เมื่อเจ้าหน้าที่เฝ้าดูพบภูเขาน้ำแข็ง พวกเขามีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีในการตัดสินใจ คำสั่งที่ได้รับก็คือให้หักเลี้ยวซ้ายกระทันหันเพื่อหลีกเลี่ยงการชนโดยตรง นักวิจัยบางคนเชื่อว่าหากไททานิคชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งโดยตรง แทนที่จะพยายามหักเลี้ยว ความเสียหายอาจจะลดลง เนื่องจากหัวเรือมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าด้านข้าง อีกหนึ่งการตัดสินใจที่ถูกตั้งคำถามก็คือการใช้ใบพัดถอยหลัง เจ้าหน้าที่สั่งลดความเร็ว และหมุนใบพัดถอยหลังเพื่อชะลอเรือ แต่นี่อาจทำให้เรือสูญเสียการควบคุม เพราะเรือขนาดใหญ่ต้องอาศัยแรงขับเคลื่อนเพื่อเลี้ยวหากไททานิคลดความเร็วลงเพียงอย่างเดียว อาจจะควบคุมเส้นทางได้ดีขึ้น ท้ายที่สุด ไททานิคก็ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งด้านขวาของตัวเรือ แรงกระแทกสร้างรอยรั่วตลอดแนวข้างลำเรือ ส่งผลให้น้ำทะลักเข้าห้องกันน้ำถึง ห้า ห้อง ซึ่งเกินขีดจำกัดที่เรือจะรับมือได้ ส่วนหัวเรือก็เริ่มจมลง ขณะที่ท้ายเรือถูกยกสูงขึ้น และในที่สุดก็หักออกเป็นสองส่วนก่อนจะจมลงสู่ก้นมหาสมุทร นอกจากนี้คุณภาพวัสดุที่ใช้สร้างเรือยังมีผลต่อความเสียหาย หมุดยึดเหล็กที่ใช้เชื่อมโครงสร้างของเรือมีความเปราะบางเมื่ออยู่ในน้ำเย็นจัด เมื่อเกิดแรงกระแทก หมุดเหล่านี้อาจหลุดออกจากกันง่าย ทำให้รอยรั่วขยายตัวอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจในช่วงวิกฤตสามารถส่งผลมหาศาล แม้ว่าจะยังมีการถกเถียงว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดจากอุบัติเหตุที่เลี่ยงไม่ได้หรือความผิดพลาดของมนุษย์ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือเหตุการณ์นี้ได้เปลี่ยนแปลงมาตรฐานความปลอดภัยของการเดินเรือไปตลอดกาล สาม ทำไมเรือช่วยเหลือถึงมาช้า แม้ว่าไททานิกจะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือทันทีหลังชนภูเขาน้ำแข็ง แต่การช่วยเหลือกลับล่าช้า ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ปัญหาหลักมาจากการสื่อสารที่ผิดพลาดและการตอบสนองที่ล่าช้า แม้จะมีเรือหลายลำอยู่ไม่ไกล แต่ไม่สามารถเดินทางมาถึงได้ทันเวลา เมื่อเรือเริ่มจม ลูกเรือได้ส่งสัญญาณ เอส โอ เอส และ สี่ คิว ดี ไปยังเรือใกล้เคียง หนึ่งในนั้นก็คือ เอส เอส Californian ซึ่งอยู่ห่างเพียง สามสิบเจ็ด กิโลเมตร อย่างไรก็ตาม วิทยุของเรือลำนี้ถูกปิดในช่วงกลางคืน ทำให้พวกเขาไม่ได้รับข้อความขอความช่วยเหลือ ก่อนเกิดเหตุ เอส เอส Californian ได้แจ้งเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็ง และลูกเรือของพวกเขายังมองเห็นพลุที่ถูกยิงจากไททานิค แต่กัปตันสเตนลีย์ลอร์ดเข้าใจผิดว่าเป็นสัญญาณเฉลิมฉลอง ทำให้ไม่มีคำสั่งให้เดินทางไปช่วยทันที หากพวกเขาตอบสนองอย่างรวดเร็ว อาจช่วยชีวิตผู้โดยสารได้มากขึ้น ขณะเดียวกัน อาร์ เอ็ม เอส Carpathia เป็นเรือลำเดียวที่รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากกัปตันอาร์เธอร์ รอสตรอน ได้สั่งเร่งเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ แม้ว่าต้องฝ่าภูเขาน้ำแข็งและอยู่ห่างถึง หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร ทำให้ต้องใช้เวลาเกือบ สี่ ชั่วโมงกว่าจะเดินทางมาถึง เมื่อคาพาเทียมาถึงในช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง พวกเขาพบเพียงผู้รอดชีวิตบนเรือชูชีพ ส่วนผู้โดยสารและลูกเรือที่ตกลงไปในน้ำส่วนใหญ่เสียชีวิตจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ เนื่องจากอุณหภูมิน้ำที่ลบสององศาเซลเซียส ทำให้ร่างกายมนุษย์ทนได้อยู่เพียงไม่กี่นาที หาก เอส เอส Californian ตอบสนองเร็วขึ้น จำนวนผู้รอดชีวิตอาจจะเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม ความล่าช้าของ อาร์ เอ็ม เอส Carpathia และการไม่ตอบสนองของ เอส เอส Californian ทำให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้รุนแรงกว่าที่ควร แม้ว่ากัปตันอาร์เธอร์ รอสตรอน และลูกเรือของคาพาเทียจะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่ระยะทางที่ไกลเกินไป ทำให้ไม่สามารถช่วยทุกคนได้ทัน สี่ จำนวนเรือชูชีพที่ไม่เพียงพอ การละเลยที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากเหตุการณ์เรือไททานิคอับปาง ก็คือการขาดแคลนเรือชูชีพ แม้จะเป็นเรือเดินสมุทรที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น แต่กลับไม่มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเพียงพอสำหรับผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด เรือไททานิคสามารถรองรับผู้โดยสารและลูกเรือได้มากกว่า สองพันสองร้อย คน แต่กลับมีเรือชูชีพเพียงแค่ ยี่สิบ ลำ รองรับได้เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนเท่านั้น นั่นหมายความว่ามีคนจำนวนมากที่ไม่มีโอกาสรอดชีวิต สาเหตุของการมีเรือชูชีพไม่เพียงพออาจจะมาจากกฎระเบียบความปลอดภัยที่ล้าสมัย ข้อกำหนดในขณะนั้นให้เรือโดยสารมีเรือชูชีพตามขนาดเรือไม่ใช่ตามจำนวนผู้โดยสารทำให้ไม่เพียงพอกับเรือขนาดใหญ่ การออกแบบเพื่อความสวยงาม บริษัท White Star Line ต้องการให้ดาดฟ้าเรือดูโล่งโปร่ง จึงลดจำนวนเรือชูชีพ ผู้บริหารเชื่อว่าไททานิคนั้นแข็งแกร่งและไม่มีวันจม จึงไม่ได้เตรียมมาตรการความปลอดภัยอย่างเพียงพอ เมื่อเรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง การอพยพก็เป็นไปอย่างโกลาหล ลูกเรือหลายคนขาดการฝึกซ้อมและไม่มีมาตรการชัดเจน ทำให้การใช้เรือชูชีพไม่มีประสิทธิภาพ โดยเรือชูชีพบางลำถูกปล่อยลงน้ำไม่เต็มจำนวน เช่นบางลำจุได้ หกสิบห้า คน แต่มีผู้โดยสารเพียง สิบสองถึงยี่สิบ คน เพราะลูกเรือกลัวว่าเรือจะพลิกคว่ำและการจัดลำดับผู้โดยสารผิดพลาด นโยบายผู้หญิงและเด็กมาก่อนไม่ได้ถูกบังคับใช้อย่างเคร่งครัด ทำให้มีชายบางคนขึ้นเรือชูชีพก่อน ในขณะที่ผู้หญิงและเด็กบางคนติดอยู่บนเรือ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้กฎระเบียบความปลอดภัยทางทะเล ได้แก่กำหนดให้เรือโดยสารทุกลำต้องมีเรือชูชีพเพียงพอสำหรับผู้โดยสารทั้งหมด มีการเพิ่มอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่ได้รับการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังบังคับให้มีการฝึกซ้อมอพยพเพื่อเตรียมพร้อมในกรณีฉุกเฉิน และก่อตั้งองค์กรด้านความปลอดภัยทางทะเล เช่น International Convention for the Safety of Life at Sea หรือ โซลาส เพื่อกำหนดมาตรฐานสากล ไททานิคยังเป็นแรงผลักดันให้เกิดการก่อตั้ง International Ice Patrol ซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบและแจ้งเตือนเกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ เพื่อให้เรือสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางอันตราย แม้มาตรการเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัย ห้า ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับการจมของไททานิค แม้ว่าไททานิคจะถูกบันทึกว่าอับปางจากการชนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ แต่มีหลายทฤษฎีสมคบคิดที่อธิบายเหตุการณ์นี้ในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไป ทฤษฎีเหล่านี้ยังคงได้รับความสนใจและถูกถกเถียงในวงกว้าง หนึ่งในทฤษฎียอดนิยมคือไททานิคอาจถูกสลับกับเรือโอลิมปิก ซึ่งเป็นเรือพี่น้องที่มีลักษณะคล้ายกัน ทฤษฎีนี้อ้างว่า White Star Line ซึ่งเป็นเจ้าของเรือกำลังประสบปัญหาทางการเงิน เนื่องจากโอลิมปิกเคยประสบอุบัติเหตุและไม่สามารถเคลมประกันได้เต็มจำนวน จึงมีการสลับเรือและจมโอลิมปิกเพื่อเรียกร้องเงินประกันแทน หลักฐานที่สนับสนุนแนวคิดนี้ได้แก่ ความแตกต่างของหน้าต่างและการออกแบบภายในของเรือจากภาพถ่ายก่อนและหลังเหตุการณ์ รวมถึงการที่พนักงานบางคนของ White Star Line ยกเลิกตั๋วกระทันหัน ซึ่งบางคนเชื่อว่าอาจเป็นเพราะพวกเขารู้ว่าเรือลำนี้ไม่ปลอดภัย อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์ปฏิเสธแนวคิดนี้ เนื่องจากซากเรือที่ค้นพบตรงกับการออกแบบของไททานิคและไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่ามีการสลับเรือจริง อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือการอับปางของไททานิคอาจเป็นแผนที่ถูกจัดฉากโดย เจ พี มอร์แกน มหาเศรษฐีที่มีอิทธิพลต่อไวท์สตาร์ไลน์เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ข้อสังเกตสำคัญก็คือ เจ พี มอร์แกน เดิมทีมีตั๋วโดยสารบนไททานิค แต่เขายกเลิกการเดินทางในนาทีสุดท้าย ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเขาอาจรู้ล่วงหน้าว่าเรือจะจม นอกจากนี้มหาเศรษฐีที่มีอิทธิพลสูง เช่น จอห์น เจคอบ แอสเตอร์ที่สี่ เบนจามิน กุกเกนไฮม์ และอิซิดอร์ สตราส์ ซึ่งเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจของมอร์แกน ต่างเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีการวางแผนกำจัดคู่แข่ง อย่างไรก็ตาม ไม่มีหลักฐานแน่ชัดที่สามารถพิสูจน์ว่า เจ พี มอร์แกน มีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนดังกล่าว ทำให้ทฤษฎีนี้ยังเป็นเพียงข้อสันนิษฐานที่ขาดมูลทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่าทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับไททานิคจะน่าสนใจ แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ยังคงชี้ว่าเรืออับปางจากอุบัติเหตุโดยมีสาเหตุมาจากการออกแบบที่มีจุดอ่อน วัสดุที่ไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกได้ และการตอบสนองที่ล่าช้าของลูกเรือ ไม่มีหลักฐานสนับสนุนว่าการจมของไททานิคเป็นแผนลับ อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงในสื่อและภาพยนตร์ ทำให้เรื่องราวของไททานิคยังคงมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจมาจนถึงปัจจุบัน